มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คลังโอนเงินเข้าบัญชีผู้มีสิทธิ์ 3 รอบ ให้ผู้สูงอายุสูงสุด 800 บาท เริ่มต้นเดือนกันยายน 2568 เงินช่วยเหลือผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย ที่กรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังกำหนดจ่ายเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุ 8 เดือนรวด ตามสิทธิการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปี พ.ศ. 2568 โดยกรมบัญชีกลางจะโอนเงินผ่านระบบพร้อมเพย์ บัญชีเงินฝากธนาคาร แบ่งรอบการแจกเงินไว้ 3 รอบ ตามวันเดือนปีเกิด ใครที่มีสิทธิ์ได้บ้างไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ต้องเป็นผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย ที่ได้รับสิทธิโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ประจำปีงบประมาณ 2568 นะคะ ได้รับเงิน 100 บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลา 8 เดือน รวมเป็นวงเงินสูงสุด 800 บาทต่อคน เริ่มโอนเดือนกันยายน 2568 แบ่งจ่าย 3 รอบ ตามวันเดือนปีเกิดของผู้มีสิทธิ์ เงินจะโอนเข้าบัญชีผ่านระบบพร้อมเพย์นะคะ และบัญชีเงินฝากธนาคารตามที่ผู้มีสิทธิ์ได้แจ้งความประสงค์เอาไว้ เงินช่วยเหลือผู้สูงอายุ 800 บาทได้วันไหน กรมบัญชีกลางจะแบ่งการโอนออกเป็น 3 รอบ รอบที่ 1 จ่ายวันที่ 16 กันยายน 2568 ต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์ภายในวันที่ 11 กันยายน 2568 ค่ะ รอบที่ 2 จ่ายวันที่ 17 กันยายน 2568 ต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์ภายในวันที่ 12 กันยายน 2568 รอบที่ 3 จ่ายวันที่ 18 กันยายน 2568 ต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์ภายในวันที่ 15 กันยายน 2568 ค่ะ ส่วนคนที่ไม่สามารถผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนได้ เช่น ผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียง หรือผู้สูงอายุเกิน 60 ปีที่ไม่สามารถเปิดบัญชีได้ สามารถแจ้งความประสงค์ให้โอนเงินเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น หรือเข้าบัญชีบุคคลอื่นได้ กำหนดการโอนเงินช่วยเหลือหรือว่าผู้สูงอายุรอบเก็บตก 3 รอบ กรณีการโอนเงินรอบปกติไม่สำเร็จ กรมบัญชีกลางกำหนดโอนเงินรอบเก็บตกให้ 3 ครั้ง เพื่อความมั่นใจของผู้มีสิทธิ์ว่าได้รับเงินครบทุกครั้งค่ะ รอบเก็บตกนะคะ โอนวันที่ 24 ตุลาคม 2568 ต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์ในวันที่ 20 ตุลาคม 2568 ค่ะ รอบเก็บตกครั้งที่ 2 24 พฤศจิกายน 2568 ต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์ภายในวันที่ 19 พฤศจิกายน เก็บตกครั้งที่ 3 24 ธันวาคม 2568 นะคะ ต้องผูกพร้อมเพย์ในภายในวันที่ 19 ธันวาคม 2568 ค่ะ ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มหนังสือให้ความยินยอมแล้วก็โอนได้ที่เว็บไซต์สวัสดิการแห่งรัฐนะคะ หรือติดต่อขอรับยื่นแบบฟอร์มได้ที่กรมบัญชีกลางค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ